สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการทำ Affiliate นะครับ หลายคนเนี่ยมีช่อง YouTube มีบล็อกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาสินค้าอะไรเนี่ยนะครับ มาทำคอนเทนต์ดีนะครับ ผมก็เลยมี 5 วิธีเลือกสินค้านะครับ มาทำ Affiliate ครับว่ามีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เพื่อนๆที่ชื่นชอบในช่อง YouTube เซียนเป็ดนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์นะครับวิดีโอผมก็จะได้มีคนเข้ามาดูเยอะๆนะครับผมก็จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆดีๆนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆดูกันนะครับแนวทางในการที่เราจะเอาสินค้าหรือว่าบริการอะไรเนี่ยนะครับมาทำ Affiliate เพื่อที่จะหารายได้นะครับกับช่อง YouTube ของเราเนี่ยนะครับมีไอเดียอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราดูซิว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยนะครับมี Affiliate หรือเปล่านะครับเราใช้อะไรบ้างนะครับเราก็ลองมองไปรอบๆตัวเราดูนะครับผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับอย่างผมเองเนี่ยครับผมก็ดูว่าอย่างแรกนะครับซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอยู่ในแอปมือถือของเราเนี่ยมันมี Affiliate ไหมนะครับถ้ามีเราก็ทำการโปรโมทด้วยการที่เราทำคอนเทนต์รีวิวการใช้งานนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมใช้ StreamYard ในการที่จะทำ live stream อย่างเงี้ยนะครับผมก็ทำวิดีโอสอนการใช้ StreamYard นะครับผมใช้ canva.com ในการที่ผมจะทำปก thumbnail หรือว่าทำพวกสไลด์ในการที่ทำคอร์สออนไลน์ทำโบรชัวร์ทำเรซูเม่พวกนี้นะครับผมใช้ Canva ทำซึ่งมันดีมากๆเนี่ยผมก็ทำ YouTube ทำบล็อกนะครับสอนการใช้งานนะครับวิธีการใช้งานต่างๆนะครับว่ามันทำเงินได้ยังไงมันเอามาทำประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะครับพอใครสนใจเนี่ยก็ให้เขาคลิกสมัครผ่านลิงก์ของเรานั่นเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวพวกเครื่องมือในคอมพิวเตอร์อย่างเช่น TubeBuddy vidIQ นะครับพวกนี้เนี่ยก็สามารถแนะนำให้คนมาสมัครผ่านเราได้อีกเช่นกันนะครับต่อมาก็อย่างเช่นนะครับอุปกรณ์นะครับที่เป็นฮาร์ดแวร์ที่มันจับต้องได้นะครับอย่างเช่นไมค์นะครับไมโครโฟนกล้องถ่ายรูปนะครับเครื่องฟอกอากาศนะครับอะไรต่างๆที่มันจับต้องได้นะครับพวกนี้เนี่ยก็เอามาทำรีวิวได้เราซื้อนะครับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับเราก็มาทำรีวิวนะครับจะมาถ่ายรูปจะมาถ่ายวิดีโอนะครับทำ TikTok YouTube ทำบล็อกนะครับได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เราซื้อใช้อยู่แล้วนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่ามันมีประโยชน์ไหมนะครับอันต่อมาก็คือเป็น Affiliate ที่เป็นแนวที่เรียกว่า cost per action นะครับหรือว่า CPA นะครับก็คือเป็นแนวทางที่แบบว่ากรอกฟอร์มนะครับกรอกอีเมลนะครับใส่เบอร์โทรนะครับในแนวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า cost per action ก็คือเวลาที่เราไปแนะนำคนอื่นเนี่ยเข้ามากรอกฟอร์มเนี่ยนะครับเราก็จะได้ค่าคอมนะครับเรามีใช้บริการอะไรในแนวนี้บ้างหรือเปล่าก็สามารถเอามาทำวิดีโอรีวิวได้นะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแนวแนะนำเพื่อนนะครับหรือว่า referral นั่นเองนะครับ referral ยกตัวอย่างเช่นอะไรนะครับ Bitkub Binance นะครับ Payoneer นะครับอะไรก็ได้หรือว่าจะเป็นพวกการแนะนำให้คนมาสมัครต่อนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าดูให้ดีนะครับว่ามันคือ Affiliate นะแนะนำให้เพื่อนมาสมัครต่อโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแต่ถ้าแนะนำให้เพื่อนมาสมัครต่อแล้วให้เพื่อนเปิดบิลเสียเงินอ่ะแบบนี้ไม่ใช่ Affiliate นะครับก็ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำไอ้พวก MLM สักเท่าไหร่นะครับก็จะแนะนำเป็น Affiliate มากกว่าเราใช้อะไรอยู่นะครับอย่างเช่น Binance Payoneer นะครับหรือว่าเป็นพวก Bitkub เนี่ยนะครับเราใช้อยู่แล้วก็แนะนำคนอื่นมาสมัครต่อเนี่ย เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับประมาณนี้ อันแรกก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เราใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง เราลองดูรอบๆตัว แล้วเราลองไปดูว่านะครับสินค้านั้นเนี่ยเขามีการทำ Affiliate นะครับในเว็บไซต์ของเขาหรือเปล่านะครับ เราก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า Affiliate นั่นเองนะครับ ต่อไปอันที่2นะครับ แล้วเราจะพิจารณาจากอะไรได้อีกนะครับ ก็คืออันที่ 2 ก็คือค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะเอาแบบค่าคอมนิดเดียวนะครับ หรือว่าค่าคอมมากๆดีนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ผมก็จะเลือกค่าคอมที่เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเน้นแนวทำคอนเทนต์ที่กินยาวๆนะครับ พอทำกินยาวๆเนี่ย แล้วมันเกิดรายได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วมันได้เยอะเนี่ยมันก็คุ้มที่จะทำนะครับ คุ้มที่จะเหนื่อย แต่ว่าถ้าได้ค่าคอมนิดเดียว นิดเดียวนี่อย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ 5 บาท 10 บาทอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะทำได้ไหมนะครับ ก็ทำได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการทำพวกคอนเทนต์ที่มัน evergreen content คอนเทนต์ยาวๆเนี่ย มันเหมาะกับการที่เราจะจ่ายเงิน paid traffic นะครับ จ่ายเงินเพื่อที่จะสร้างรายได้แบบนี้มันจะดีกว่า เพราะว่ามันเน้นปริมาณที่ traffic ที่เยอะๆนะครับ ซึ่งนะครับบางคนเนี่ยเขาก็นิยมทำกันกับพวก Lazada Shopee เนี่ยที่ได้ค่าคอมน้อยๆเนี่ยแต่ว่าเขาเน้นปริมาณเยอะๆ ซึ่งเราก็ต้องเก่งในเรื่องของการทำ Hero Content นะครับคอนเทนต์ที่ mass นะครับอะไรที่คนหมู่มากต้องการเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้สินค้านี้กำลังมาแรงนะครับแล้วเราก็ทำคอนเทนต์ตลกๆนะครับแล้วมันเกิดไวรัลเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมันได้ค่าคอมไม่เยอะนะครับ5บาท 10 บาท แต่ว่าคนเนี่ยมาซื้อกันเยอะเพราะว่ามันซื้อง่ายจับจ่ายใช้สอยสะดวกนะครับรวมๆกันมันก็เยอะนะครับมันก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือค่าคอมน้อยแต่ว่าจะต้องหาคนมาคลิกผ่านลิงก์เราเยอะๆนะกับอีกแบบนึงก็คือทำคอนเทนต์กินยาวๆระยะยาวนะครับแต่ว่าได้ค่าคอมทีนึงเนี่ยนะครับได้ค่าคอมเยอะๆของผมเนี่ยผมทำแบบค่าคอมเยอะๆนะครับก็คือทำทีแล้วมันหายเหนื่อยนะครับได้500 พันนึง 3,000 หมื่นนึงอะไรเงี้ยนะครับคุ้มที่จะทำนะครับอันนี้ก็ลองไปเลือกดูนะครับแล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนนะครับข้อที่3นะครับไอเดียในการเลือก Affiliate มาทำเนี่ยก็คือต้องเป็นสิ่งที่ขาวสะอาดนะครับขาวสะอาดเนี่ยมันก็อยู่ที่คนด้วยนะครับบางคนเนี่ยมองสิ่งเดียวกันก็เห็นต่างว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดียังไงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่หลักๆเลยก็คือต้องระวังก็คือในมุมมองผมเนี่ยนะครับก็คือ 1 ห้ามทำนะครับการพนันนะครับกับไอ้พวกโป๊เปลือยนะครับในไทยเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับในไทยนะครับผิดกฎหมายนะครับแล้วก็อันตรายด้วยอันตรายก็คืออะไรนะครับเราก็อาจจะกลายเป็นคนที่รับเงินนะครับที่มันไม่ค่อยขาวสะอาดมาแบบนี้นะครับซึ่งเราก็อาจจะโดนตำรวจมาหรือเปล่านะครับหรือว่ากองกำลังปราบปรามอะไรหรือเปล่านะครับแบบนี้เนี่ยเรารับเงินมาแต่ว่าเราไม่สบายใจครับกลัวว่าจะโดนจับเสียชื่อเสียงไหมก็มีนะครับรู้สึกว่ามี Youtuber คนนึงเนี่ยเขาก็ลงลิงก์นะครับเว็บสมัครการพนันนะครับก็โดนเหมือนกันนะครับก็โดนทำให้ตำรวจมานะครับรู้สึกจะรอลงอาญามั้งครับแต่ว่าชื่อเสียงของเขาเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีตำหนิเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็น KOL ในประเทศไทยนะครับก็ทำให้มันขาวสะอาดดีกว่าสปอนเซอร์เนี่ยเขาก็จะได้มากล้ามาติดต่อนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลี่ยงไอ้พวกนี้ไปนะครับอันนี้ผมพูดถึงเฉพาะในประเทศไทยนะครับก็ ถ้าต่างประเทศเนี่ยนะครับบางประเทศเนี่ยไอเรื่องของการ gambling หรือว่าเป็นสินค้า 18 บวกเนี่ยนะครับมันก็ถูกกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าผมทำไหมผมก็ไม่ทำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกใจนะครับไม่ค่อยขัดกับหลักในใจผมสักเท่าไหร่นะอันนี้ผมก็ไม่ทำนะครับก็แนะนำเพื่อนๆที่อยู่ในช่อง YouTube เซียนเป็ดด้วยละกันนะครับก็คือถ้ามาดูช่องผมเนี่ยศีลมันน่าจะเสมอกันมั้งไม่งั้นก็คงทนฟังผมไม่ได้นะครับก็แนะนำว่าเลี่ยงไอ้พวกนี้ไปละกันครับการพนันนะครับหรือว่าไอ้พวก 18 บวกเนี่ยก็เลี่ยงๆไว้จะดีกว่านะครับ4ก็คือเนื้อหาที่เราเอามาทำเนี่ยนะครับจะต้องอยู่ในแนวทางของช่องของเราด้วยนะครับผมเจอในหลายช่องเลยนะครับก็สอนทำอาหารสอนทำพวกอะไรพวกนี้นะครับวันนี้คืนดีสอนทำ YouTube นะครับซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวถูกไหมครับกลุ่มคนดูเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับเหมือนกันนะครับทำ Affiliate นะครับวันนี้คืนดีสอนขายของออนไลน์นะครับว่าขายของออนไลน์ยิง ad นะครับวันนี้คืนดีสอนทำ Binance Crypto Bitkub อะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็ไม่ใช่หรือเปล่านะครับฐานคนดูเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแตกต่างกันถึงแม้มันจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าถ้าธีมหลักเรามันเป็นเรื่องของหาเงินเนี่ยครับมันก็พอได้นะแต่ว่าถ้าเราแบบทำอาหารสมมติว่าเราทำอาหารอยู่นะครับแล้วเราก็มาแนะนำ Affiliate เกี่ยวกับพวกคริปโตเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะมันก็ไม่ใช่แนวอันนี้ก็คุมธีมคุม scope ของช่อง YouTube ของเราให้ดีนะครับอันนี้ก็ถ้าจะทำแนวแบบว่าให้คนค้นหามาเจอเงี้ยนะครับก็แยกไปอีกช่องนึงก็ได้นะครับก็แนะนำกันไว้แบบนี้นะครับ5ก็คือนะครับทำทีเดียวแล้วกินได้ยาวๆนะครับของผมเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการทำเงินในระยะยาวทำอะไรให้มันเป็น passive income นะครับผมเนี่ยจะคือเหนื่อยทำครั้งเดียวนะครับแล้วก็ให้มันหากินให้เราเนี่ยปี 2 ปี 3 ปีแบบนี้จะดีกว่าไหมนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมดูอยู่ เพราะว่านะครับการทำ Affiliate เนี่ย เช่นเราโปรโมทอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราทำ YouTube ทำวิดีโอไปปุ๊บนะครับ สักพักนึงนะครับ Offer นะครับแคมเปญหรือว่าสินค้าบริการเนี่ยปิดตัวลงไป หรือว่าเขาเลิกทำ Affiliate ไปแล้วเนี่ยนะครับ เท่ากับว่าวิดีโอนั้นเนี่ยนะครับก็คือเจ๊งเลยนะครับก็ fail เลย แล้วก็ไม่ได้ค่าคอมจากอันนั้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็ดูนะครับว่า Offer แคมเปญ Affiliate เจ้าไหนเนี่ยนะครับที่มันมีแนวโน้มว่าจะหากินได้อีกยาวนะครับก็จะดีกว่าที่เราทำไปปุ๊บอ้าวยกเลิกไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะทำฟรีเลยนะครับทั้ง 5 ข้อนี้ก็เป็นแนวทางนะครับที่จะเอานะครับสินค้าหรือว่าบริการนะครับต่างๆเนี่ยนะครับเป็นไอเดียให้กับคนที่ทำ YouTube นะครับเอาอะไรมาโปรโมทดีนะครับผมเห็นหลายคนเลยนะครับก็คือมีคอนเทนต์ดีนะครับอย่างเช่นเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะครับทำเกี่ยวกับการแคมปิ้งต่างๆแต่ว่าเขามีปัญหาในการสร้างรายได้นะครับเขาพึ่งพากับการทำ AdSense อย่างเดียว สปอนเซอร์อย่างเดียวนะครับซึ่งนะครับสิ่งที่เขาใช้นะครับสิ่งที่เขาใช้อย่างพวกมอเตอร์ไซค์บ้านที่เป็นแคมป์อะไรพวกนี้นะครับสิ่งต่างๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยมีสินค้าหรือว่าบริการที่เราสามารถเอามาแนะนำนะครับทำเป็น Affiliate ได้ หรือว่าถ้าจะให้ Advanced ไปกว่านั้นเลยก็คือเราสามารถเอาสินค้านั้นเนี่ยมาตีแบรนด์ทำ OEM นะครับเป็น branding ของตัวเองเลยนะครับก็จะเหนือชั้นขึ้นไปอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทักษะความสามารถนะครับ แล้วก็เป้าหมายในการทำของแต่ละช่องแต่ละบุคคลนะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ วิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ช่วยผมกดไลค์หน่อยนะครับ ก็ถ้ากดไลค์เนี่ยวิดีโอผมก็จะมีคนเข้ามาดูนะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจนะครับ มีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ หาไอเดียใหม่ๆ ทำเงินเจ๋งๆเนี่ยนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ